สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แมทไซไดอารี่ติวเตอร์นะคะ มาพาทำข้อสอบ O-net วิทยาศาสตร์ม.3 ปีการศึกษา 2566 กันค่ะ ข้อ 1 นะคะ บอกว่าการศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนแห่งหนึ่ง พบความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตดังภาพ ถามว่าข้อไหนถูกต้อง ทีนี้เรามาดูภาพกันค่ะ จากภาพนะคะ เราจะเห็นได้ว่าแพลงก์ตอนพืชเนี่ยเป็นผู้ผลิตเนาะของทุกห่วงโซ่อาหารนะคะ ทีนี้เราจะมาดูทีละห่วงโซ่เนาะ มาดูห่วงโซ่ข้างบนนี้ก่อนนะคะ ห่วงโซ่แรกเนี่ย ปูเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 ลิงแสมเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 มาดูห่วงโซ่อันที่ 2 ค่ะ ห่วงโซ่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นหอยก็จะเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 ปูเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 และลิงแสมเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 3 ต่อมาดูห่วงโซ่นี้นะคะ ก็จะเป็นหอยเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 ปูเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 และนกปากห่างเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 3 ต่อมาดูห่วงโซ่นี้ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าหอยเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 และลิงแสมเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 ต่อมาห่วงโซ่ต่อมานะคะ ก็คือห่วงโซ่อันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าหอยเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 และนกปากห่างเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 และอันสุดท้ายก็คือห่วงโซ่นี้นะคะ ก็คือปลาเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 เนาะ แล้วก็นกปากห่างเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 เพราะฉะนั้นจากตัวเลือกนะคะ ข้อ 1 ปูเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 3 ก็ผิด ข้อ 2 ลิงแสมและนกปากห่างมีความสัมพันธ์แบบภาวะพึ่งพากัน อันนี้ไม่ถูกต้องเลย ภาวะพึ่งพากันหมายถึงว่าได้ประโยชน์ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าแยกกันอยู่ไม่ได้เนาะ ถ้าแยกกันอยู่เนี่ยก็จะมีคนใดคนหนึ่งตายหรืออาจจะตายทั้งคู่ก็ได้นะคะ ข้อ 3 พลังงานจากแพลงก์ตอนพืชถ่ายทอดไปยังนกปากห่างมากที่สุด ปกติแล้วเนาะพลังงานจากพืชนะคะจะถ่ายทอดสู่ผู้บริโภคผ่านการกินต่อกันเป็นทอดๆเนาะที่เราเรียกกันว่าห่วงโซ่อาหาร ทีนี้มันจะเริ่มจากการที่ผู้ผลิตเนี่ยจะเปลี่ยนแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานเคมีก็คือเป็นอาหาร แล้วก็ถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคพืชก็คือผู้บริโภคอันดับที่ 1 แล้วก็ต่อไปยังผู้บริโภคอันดับสูงๆขึ้นไปในแต่ละขั้น ซึ่งในแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะมีการสูญเสียพลังงานไปประมาณ 90% ทำให้เหลือพลังงานไปถึงลำดับถัดไปเพียงแค่ 10% เท่านั้น ตามกฎ 10% ดังนั้นพลังงานที่ถ่ายทอดไปยังลำดับถัดไปก็จะเหลือเพียงแค่ประมาณ 10% ของพลังงานก่อนหน้านี้ สมมุติง่ายๆนะคะ อย่างเช่นแพลงก์ตอนพืชเนี่ยได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ 10,000 กิโลแคล จากนั้นมีปูใช่ไหมคะ มากินแพลงก์ตอนพืช ปูเนี่ยก็จะได้รับพลังงานจากแพลงก์ตอนพืชแค่ 1,000 กิโลแคล ทีนี้ลิงแสมมากินปูต่อใช่ไหมคะ ลิงแสมก็จะได้พลังงานจากปูแค่ 100 กิโลแคล เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะตามกฎ 10% เพราะฉะนั้นหากมีผู้บริโภคลำดับสูงมากๆ ผู้บริโภคลำดับนั้นก็จะไม่ได้รับพลังงานเลย ซึ่งถ้าเราดูเราจะเห็นได้ว่านกปากห่างเนี่ยเป็นผู้บริโภคที่สุดท้าย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันจะได้พลังงานน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อ 3 ผิด ข้อ 4 แพลงก์ตอนพืชมีพลังงานสะสมในเนื้อเยื่อสูงที่สุดในสายใยอาหาร ข้อ 4 เนี่ยถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าตามพีระมิดพลังงานเนี่ย พลังงานของผู้ผลิตจะมีค่ามากที่สุดเนาะ แล้วก็ค่อยๆลดลงตามการบริโภคเนาะ ตามกฎของ 10% นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับอีกข้อหนึ่งของข้อสอบ O-net วิทยาศาสตร์ม.3 นะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ